หน้าคล้ายแฟนเก่า ออกมาเปิดใจให้ฟังเป็นครั้งแรกสำหรับนักร้องหนุ่มกวาง ศิริสิน โชติวิจิตรหรือกวาง AB Normal ถึงเรื่องราวความสัมพันธ์กับอดีตนางเอกสาวเพลงกวิตาลูกสาวของนักแสดงชื่อดังอ้อยกาญจนาหลังเพิ่งโพสต์ภาพหวานลงโซเชียลเมื่อไม่กี่วันก่อน โดยกวาง AB Normal ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว Epoch Today ทางอมรินทร์ว่าไม่ได้ตั้งใจจะปิดอะไร เพราะก่อนหน้านี้ก็มีลงสตอรี่ไปแล้วบ้าง เพื่อนๆก็ลงรูปติดเราบ้างจริงๆ เพื่อนๆก็ถามแหละว่าลงรูปติดได้เปล่า คือ make sure ว่ามันไม่มีอะไรผิด รอบนี้มันถูกต้องทุกอย่างแล้ว เราก็บอกไม่เป็นไรติดไปเลยเวลาคนขอถ่ายรูปก็ถ่ายได้ไม่เป็นไร เราต้องคุยกันก่อนอยู่แล้ว เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีประเด็นขึ้นมา เราก็ต้องคุยกันก่อนว่าถ้าวันหนึ่งเราจะลงรูปยังไงมันต้องมีอยู่แล้ว จะเป็นไรไหมโอเคไหมกับสิ่งที่จะตามมา ก็ plan ไว้ว่ามีอะไรบ้างคิดล่วงหน้าไว้แล้วก็โอเคไม่ได้ติดอะไรกัน สถานะความสัมพันธ์ตอนนี้เรียกว่าอะไร เอาตอบแบบดาราหรือตอบแบบชาวร็อก หัวเราะ ก็เป็นแฟนกันแหละครับคุยกันมาสัก2 เดือนกว่าได้มั้งครับ คือเพลงรู้จักตั้งแต่เพลงยังใส่ชุดนักเรียนเห็นกันไปมาแวบๆและมาตอนนี้ก็คุยกัน กวางว่าที่รู้สึกดีกับเขาเพราะเขาดูเป็นห่วงเป็นใยอย่างก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนที่แล้วที่กวางป่วยโรคทางเดินหายใจติดเชื้อเขาก็ดูแลโดยที่ไม่ต้องขอไม่ต้องบอกให้พาไปหาหมอหน่อย ก็รู้สึกว่าเขาดูแลเราเป็นห่วงเป็นใยเรา หลายคนทักเพลงหน้าตามีความคล้ายกับน้ำหวานแฟนเก่าเรา กวางอาจไม่รู้สึกแต่คนรอบข้างอาทักเหมือนกัน แต่ตัวกวางเองไม่ได้รู้สึกพอเพื่อนทักก็ลองมองดูอีกทีก็ไม่รู้สึกนะอาจจะเป็นคนอื่นมองแหละมั้ง แล้วแต่คนมองมั้ง พอลงรูปไปแล้วก็มีข่าวที่เป็นประเด็นฝั่งเพลงใช่ไหมครับ คือหน้าที่เราไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะไปยุ่งอยู่แล้ว เพราะเป็นเรื่องที่เกิดก่อนกวางไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เรามีหน้าที่แค่ถามไถ่ว่าโอเคไหม กับสิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่คนพูดถึงกับเรื่องราวต่างๆ เขาก็บอกเขาโอเคอยู่ครับ วันวาเลนไทน์มี plan ไปไหนหรือยัง น่าจะโดนบังคับมากินข้าวที่ร้านเขาแหละ หัวเราะ